The Voice Kids Presented by True Online สนับสนุนโดย ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด
I wonder how, I wonder why. Yesterday told by the blue, blue sky, and all that I can see is just the other lemon tree.
คิดมายังลูก
คิดมาแล้ว
โอเค ถ้างั้นเลือกเลยค่ะ
คิดมาจากบ้านเลย
ขอเลือก พี่ติ๊กครับพี่ติ๊กครับ
มันต้องอย่างนี้สิ โอ้โห น้องของพี่ โอ้โห
โอ้แล้วดูน้องแบบดู love พี่ติ๊กมากอ่ะ
Give me five Give me five
ว้าว ดีใจไหมคะได้ฟังเพลงอะไรมากค่ะ
โค้ชติ๊กชิโร่มาจากบ้านเลยป่ะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวลองดูลองอยู่พี่ติ๊กดูนะ ไม่รู้คุยกันรู้เรื่องป่ะนะ
และคนต่อไปที่จะมาทำการแข่งขันในรอบ Blind Audition คือสาวเรียนเก่งที่หลงรักการร้องเพลง
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงธิตาภาอนุภาพไตรภพค่ะ ชื่อเล่นชื่อเนย อายุ 14 ปีค่ะ เรียนโรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยรังสิตเชียงใหม่ค่ะ
ก็คือต้องบอกว่าเรียนได้เกรดเฉลี่ย 4.00 เลย
ใช่ค่ะ
โอ้เก่งมากเลยอ่ะ คือร้องเพลงด้วย เรียนหนังสือด้วย แล้วทำกิจกรรมอื่นๆด้วยใช่ไหมคะ
ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์นี้เนยก็ซ้อมร้องเพลงซ้อมดนตรีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนเรื่องกิจกรรมภายในโรงเรียนนี้ก็แล้วแต่คุณครูเขาจะอะไรให้เนยก็จะหาเวลาว่างของเนยมาซ้อม
ค่ะ
ชมรมที่เนยอยู่เป็นชมรมเชียร์ลีดดิ้งค่ะ ก็จะมีเช่นปอมปอมมี stunt group อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นปีสุดท้ายแล้วทำไมถึงตัดสินใจมาประกวด The Voice Kids คะ
เพราะว่าเนยดูจากหลาย ๆ ซีซั่นนะคะ แล้วก็เนยชอบดูของเมืองนอกด้วยค่ะ เนยเห็นว่าเป็นเวทีที่แบบ โอ๊ย ถ้าคนอื่นทำได้เนยก็ทำได้อย่างเงี้ยค่ะเนยก็เลยอยากมา
ค่ะ
เป็นกำลังใจให้นะคะ
ค่ะ ก็ไม่ได้หวังอะไรเยอะเลยค่ะเนยไม่ได้หวังอะไรเยอะเนยแค่มาแค่นี้ถ้าโค้ชกดก็โอเคอะไรเงี้ยแล้วก็ได้เข้าถึง battle เพราะเราจะได้ไปทำงานร่วมกับใครหลาย ๆ คนด้วยค่ะ
'Cause there No sunlight if I lose you, baby. There be no clear skies if I lose you, baby. Just like the clouds, my eyes will do the same if you walk away. If you ever leave me, baby, leave some more feet at my door. 'Cause it would take a whole lot of medication to realize what we used to have, we don't have it anymore. There's no religion that could save me, no matter how long my knees on the floor. Oh, so keep in mind on the sacrifices I'm making to keep you by my side, to keep you from walking out the door. 'Cause there be no sunlight if I lose you, baby. There be no clear skies if I lose you, baby. Just like the clouds, my eyes will do the same if you walk away. Every day is rain, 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 rain. Yeah.
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวเองหน่อยจ้า
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงฐิตาภาอนุภาพไตรภพค่ะ ชื่อเล่นชื่อเนยค่ะ อายุ 14 ปีค่ะ
สิ่งที่พี่ชื่นชมมากในตัวน้องเนยก็คือว่าน้องเนยมีสไตล์ที่ชัดเจน แต่ที่พี่ไม่หันเนี่ยมันนิดเดียวเท่านั้นเองก็คือกราฟในเพลงอีกนิดนึงอ่ะมันจะบีบขยี้หัวใจเรามากกว่านี้นะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันจะมาพร้อมกับประสบการณ์ แล้วเราจะเข้าใจจะถ่ายทอดอารมณ์ของเพลงออกมาได้ดีกว่านี้ ขอให้ตั้งใจฝึกฝนนะคะ
ขอบคุณค่ะ
น้องเนยชอบเพลงสากลเป็นหลักเลยปะคะ
ค่ะ ส่วนใหญ่ร้องเพลงสากล
แล้วมีศิลปินคนไหนที่ชอบเป็นพิเศษไหม
พี่ลุลาค่ะ
พี่ขอโทษจริงๆ ที่ไม่ได้หันมา อยากร้องเพลงคู่กับพี่สักเพลงไหมคะ อยากร้องเพลงอะไร
มันคือความรัก
โอ้โห นี่คิดมาจากบ้านแล้วใช่ไหมเนี่ย อ่ะปรบมือดีกว่า ฉันเอง
ไม่เคยเป็นแบบ
นี้เลยจากคนที่เคยเขาว่ามันคือความรัก พบกันไม่นานแล้วเราก็ห่างหายกันสักพักหันไปทางไหน ก็เห็นหน้าเธอคนเดียว
ยิ่งดึกยิ่งเหงา จะกี่โมงก็ยังไม่นอนเมื่อมีเธอเป็นภาพสะท้อนติดอยู่ ในใจ ถ้ามันคือความคิดถึงฉันเองก็คงคิดถึงถ้ามันคือความลึกซึ้งก็ลึกสุดๆหัวใจ ถ้ามันคือรักจริงๆก็คงจะรักมากมายเฝ้ารอคนอยู่ไกลๆจะย้อนมา หากัน
ได้ เอาแล้วนะ คือถึงพี่จะพาน้องไปสู่ ในรอบ Battle The Voice Kids ไม่ได้ แต่ว่าวันนี้ขออนุญาตสานฝันเราร้องเพลงคู่กันหนึ่งเพลงนะ แล้วก็ห้ามยอมแพ้นะ ฝึกไปเรื่อยๆ คือพี่เนี่ยเป็นคนที่เริ่มช้า แต่พอเราเริ่มมาถึงจุดที่เรา happy แล้วเนี่ย พอมองไปด้านหลังเราจะรู้สึกว่าคุ้มค่ามากที่พยายามมา เพราะฉะนั้นสู้ๆนะคะ
ถึงแม้น้องเนยจะไม่ได้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไป แต่การได้ร้องเพลงกับศิลปินคนโปรด ก็คงเติมความฝัน และสร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องเนยได้ไม่น้อย ช่วงหน้าพบกับผู้เข้าแข่งขันที่มีอารมณ์ลุ่มลึก และความสามารถเกินตัว
เธอเป็นคนที่พรากมันไปรู้ตัวอยู่บ้างไหม